สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Mayday Story ค่ะ
MAYDAY STORY นะครับ ก็หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะฮะ
อืม
FC ก็ส่งข้อความเข้ามาให้กำลังใจเราเยอะเลย
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าเมื่อวานเมย์ก็ไม่ได้อ่านเลยเพราะว่าเพลียยา
ขอบคุณนะครับ
อืม
หลายคนเป็นห่วง แต่ว่าก็ มาอัปเดตอาการน้องเมย์แล้วกันว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
คุณหมอมาแล้วเนาะนี่เนาะ
คุณหมอมาเมื่อกี้นะคะแล้วก็บอกว่า บอกแล้วว่าจะได้กลับบ้านวันไหนนะคะคือแผนคุณหมอก็คือจะให้กลับบ้านพรุ่งนี้ วันนี้ก็คือคุณหมอเนี่ยจะเปลี่ยนยาจากยาฉีดนะคะให้เป็น ยากินตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งก็คือยังให้ฉีดอยู่ แล้วก็ดูว่าพอเปลี่ยนยาลงแล้วเนี่ยเลือดยังออก เลือดอะจะออกเยอะขึ้นไหมเพราะตอนนี้เนี่ย เลือดเนี่ยหยุดออกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว พอมาวันนี้ก็นิดหน่อยเป็นปกติทั่วไป แล้วดูว่าวันนี้ถ้ามีการเปลี่ยนยาเป็นแบบเม็ด ถ้าเลือดไม่ได้ออกเยอะขึ้นก็พรุ่งนี้กลับบ้านได้ แต่ถ้าเลือดออกเยอะขึ้นก็พรุ่งนี้ก็ยังอยู่ต่อ
คือได้กลับบ้าน พรุ่งนี้เนาะ
ใช่ถ้าเลือดไม่ออกเยอะขึ้น
เมย์ไปซื้อตัวบำรุงน้ำนมเอง ที่ร้านใช่ไหม
ก็เป็น ยี่ห้อทั่วไปพี่หมี
ที่เขาใช้กันทั่วไป
ใช่
ก็ไปซื้อมาแล้วก็ลองทานดู เราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเกิดจากตรงนั้นหรือเปล่าใน FC แต่ว่ามันประจวบเหมาะพอดี
ใช่
ในวันนั้น
คุณหมอก็เลยให้เว้นไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันก็ตัดปัจจัยหลายๆอย่างออกไปก่อน แต่ว่าที่ให้กินบำรุงน้ำนมจริงๆก็จะเป็น หนึ่งก็เป็นน้ำอุ่นนะคะสองก็คือเป็นขิง เป็นน้ำขิงทั่วไป ที่เป็นน้ำขิงอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นผสมนะก็คือเป็นพวกซองน้ำขิงอย่างเงี้ยสามคือน้ำอินทผลัม
อ๋อ ที่ทานได้
คือที่คุณหมอบอกว่าอยากให้กินแค่นี้ก่อน ในช่วงที่แบบว่ามันก็เสี่ยงที่จะเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอที่ดูแลน้องเมย์เนี่ยเป็นคนที่ จะลดความเสี่ยงทุกอย่างตั้งแต่ตั้งครรภ์น้องแฝดเนาะ
ใช่
น้องแฝดก็ออกมาโดยแบบว่า
เพราะจริงๆแล้วคุณหมอก็ลูกคนที่สองคุณหมอก็ทำ ICSI เหมือนกัน คุณหมอก็เข้าใจว่า เหมือนกับว่ากว่าคนที่ทำ ICSI กว่าจะมีลูกได้มันยากถ้าเกิดว่า เหมือนหมอเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยทำ ICSI อะไรที่มันเป็นปัจจัยเสี่ยงอะไรเงี้ยเขาก็พยายามที่จะไม่ให้เราไป ทำแบบนั้นอะไรอย่างงี้
ในบางเคสอาจจะได้อยู่แต่ถ้าไม่มีความเสี่ยงคุณหมอก็จะตัดออกไปนะ
ค่ะ
ตัดให้ความเสี่ยงให้น้อยที่สุด
อืม
ก็เหมือนกับตอนที่บำรุงน้องแฝดนั่นแหละ
แนวโน้มในการ แนวโน้มที่แบบว่ามารักษาในครั้งเนี้ยเรื่องเลือดออกก็คือ มันเมย์ก็ทำเมย์ก็คิดอยู่เนาะว่ามันเป็นในเรื่องของอะไรบ้างอย่างเช่นนะ
อืม
แต่เหมือนแนวโน้มของคุณหมออะคือเหมือนกับไม่อยากให้เรากินในเรื่องของการกระตุ้น
ความเสี่ยงต่าง
ใช่ ในเรื่องของการกินอะในการกินกระตุ้นน้ำนมอะในครั้งนี้เนาะใช่ไหมเหมือนเท่าที่หมอพูดอะ
ๆโอเค ใช่ใช่
เพราะว่าเมย์มาเป็นวันเดียวกับที่เมย์ไปซื้อตัวบำรุงน้ำนมตัวหนึ่งมาพอดี
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่า มันเป็นในทางทิศทางไหนกันแน่เนาะ
ก็ประมาณนี้ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะ FC แชร์ประสบการณ์เผื่อ หลายคนฟังแล้วก็ จะได้ เป็น ความรู้จะเรียกว่าความรู้ไม่ใช่ความรู้สิเขาเรียกว่าเป็น เรื่องเล่า
ของคนคนหนึ่งแล้วกัน
ของคนคนหนึ่งแล้วกัน
จริงๆมีลุงป้าแนะนำว่าไม่อยากให้ออกจากบ้าน ให้ออกที่จำเป็นก็เมื่อกี้เมย์ก็ถามหมออยู่นะคะบอกว่า ถ้าเกิดว่ารักษาหายแล้วแบบเลือดไม่ได้ออกแล้วอะไรเงี้ยเดินทางได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม
พอดีว่ามีธุระสำคัญต้องไปทำ
อืม
คุณหมอเลยบอกว่าเดินทางได้ปกติถ้าเลือดไม่ออกแล้วคือหายแล้วก็คือไปได้ปกติ
แต่ก็จะพยายามอยู่แต่บ้านใน FC
จริงๆเมย์ก็อยู่แต่บ้านอยู่แล้วนะแต่พี่เหน่งอะเวลาเมย์ออกจากบ้านไปแค่10 นาทีพี่เหน่งเขาก็จะถ่ายคลิปลงไงทำให้คนเข้าใจว่าเมย์อะ เมย์ออกเยอะบ่อยหรือเปล่าวันหนึ่งอะ
จริงๆไม่บ่อยคือวันหนึ่งอาจจะออกไปแค่ แป๊บเดียวไปแป๊บเดียวแต่เราอยากให้ FC เห็นว่าแบบว่าน้องเมย์เขาแข็งแรงนะอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าเราออกไปแล้วเราก็ไปเดินเล่นห้างเล่นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ
คือจะบอกว่าบางวันน่ะเมย์แทบจะไม่ได้เอาเท้าตัวเองออกจากห้องลูกเลย
ห้องนอนใช่
แต่ว่าพอดี FC อาจจะเห็นที่คลิปที่พี่เหน่งอ่ะเขาถ่ายเมย์เวลาที่แบบอย่างไปเซเว่นใช่ไหมคะไปซื้อขนมเนี่ย เซเว่นน่ะอยู่ใกล้บ้านประมาณ3 นาทีแล้วเข้าไปซื้อของอีกประมาณไม่ถึง5 นาทีอะใช้เวลาอยู่ข้างนอกประมาณแบบ10ไม่เกิน15 นาที
แล้วก็ไม่ได้ไปบ่อยด้วยน่าจะแค่ครั้งแรกเองมั้งใช่ไหมที่ไป
มีครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วก็นอกนั้นก็คือไปซื้อของเด็ก ซื้อของเด็กก็คือ
ของเด็กก็คือไปเพราะว่าจำเป็นจริงๆ
เมย์เขาต้องไปเมย์ต้องไปซื้อของเพราะถ้าเมย์ไม่ไปนะก็จะไม่รู้
แล้วร้านเด็กอ่ะก็อยู่ใกล้บ้าน5 นาที แล้วก็ไปซื้อประมาณ10
นิดเดียว
นาทีคือทั้งวัน24 ชั่วโมงไม่ออกไป15 นาที ค่ะ แต่ก็ด้วยความที่อาจจะแบบคลิปน้อยพอลงไปปุ๊บก็แบบมันเหมือนกับว่าเราออกไปนานอะไรอย่างเงี้ย
เราให้ไปประจำอะไรเงี้ย แต่ว่ามีคำแนะนำของคุณแม่หลายคนที่อยู่ ในช่องก็จะเอามาใช้นะฮะ FC เอามาใช้หลายๆอย่างที่ผมเห็นก็โอเคเดี๋ยวเอาตัวเนี้ยมาปรับใช้กับชีวิต
เช่น
ระวังให้มากขึ้นให้เมย์นอนให้มากขึ้นนะฮะนอน
มันก็ยากนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกแฝดอะค่ะ มันนอนไม่ได้ <laughs> มันนอนยาวไม่ได้จริงๆ คือแบบว่า มันเขาเรียกว่าไงมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอ่ะ
ข้อจำกัดใช่ไหม
คืออย่างเช่นเลี้ยงลูกแฝดใช่ไหมคะคนหนึ่งหิวนม
อืม
อีกคนนึงก็ตื่นหิวนมตามมาติดๆหรือว่า
อืม
คนหนึ่งกำลังจะหลับอีกคนนึงตื่นเพิ่งตื่นขึ้นมาหิวนมอะไรเงี้ยบางที
อ่า
มันการเลี้ยงลูกแฝดมัน active เยอะมากแทบจะไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยจริงๆเมย์ก็อยากจะนอนแต่ว่ามัน <laughs> แต่ถ้านอนมันจะไปหนักพี่ดีมาก
อืม
คือถ้าเกิดเลือกที่จะ พักผ่อนเลยอย่างเงี้ยมันจะไปหนักที่คนใดคนหนึ่ง
พี่ว่า เราทำ YouTube ลงเนี่ยให้ FC เห็นว่าการเลี้ยงลูกแฝดของเรามีอะไรที่ต้องกังวลเยอะพอสมควรนะพี่ว่านะ
แต่ว่าเราก็ยังถ่ายออกมาให้เข้าใจ เรียกว่าไม่ได้ครบอะกับการเลี้ยงลูกแฝดนะเพราะว่าแรงไม่มีนะคะ
อืม ไม่มีจริงๆ FC
คือ
มีหลายมุมอยากโอ้ตรงนี้ก็น่ารักตรงนี้ก็น่ารักแต่ว่า มันข้อจำกัดในเรื่องเวลาด้วย
ใช่ ก็แทบจะทั้งวันก็คือ มันก็อยู่ในช่วงปรับตัวอยู่อะค่ะอืม
ช่วง2 อาทิตย์แรก
ใช่
ต้องรอให้เขาแบบว่า เริ่มที่จะ กินข้าวในระยะเวลาที่นานขึ้นตอนนี้ทุก3 ชั่วโมงเขาต้องกินนม ตื่นกินนม ตื่นกินนมตื่นกินนมทุก3 ชั่วโมง
ไม่แล้วเขาเป็นเด็กแฝดด้วยไง
อ๋อ
มันจะ มันก็จะมีกรณีเขาเรียกว่า มันก็จะมีเขาเรียกว่าไงนะ เงื่อนไขเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยเออ
คาบเกี่ยว บางทีอ่ะ อย่างเช่น มังกร ตื่นตอนเนี้ย ตื่นปกติเราต้องตื่นกินนมแล้วก็นอนแล้วก็ประมาณอีกสัก3-4 ชั่วโมงก็จะมาตรงนี้ใช่ไหม FC
อันเนี้ยคือลูกคนเดียวถูกไหมคะ
คนเดียวใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยพอมังกรเสร็จปุ๊บ
พอมันแฝดปุ๊บมันก็จะถูกขั้นอยู่ตรงกลาง
มิเกล ก็จะมาตรงกลางก็กลายเป็นว่าเราจะมีเวลาแค่ชั่วโมงครึ่ง
เออ
ในการว่างทำนู่นทำนี่ไม่ใช่ว่าง3
อืม
ชั่วโมงแต่เราจะว่างแค่ประมาณชั่วโมงครึ่งนิดๆในแต่ละช่วงของเวลา ก็เลย งานก็เลยเยอะนะฮะ FC เยอะเยอะ
ทีนี้คนก็เลยจะแนะนำว่าต้องหาคนช่วยเพิ่มอีกหนึ่งคน
อืม
ซึ่งจะบอกว่า หายากมากนะคะ
หายาก
อืมก็คือหากันอยู่แต่ว่า
หายาก
มันก็ต้องลงตัวในหลายๆเรื่องด้วยอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะหายากอยู่แล้วเด็กก็เป็น
อืม
เรื่องละเอียดอ่อนด้วยเนาะมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปเอาใครที่
อืม
พอได้แต่ว่าเลี้ยงเด็กไม่เป็นอย่างเงี้ยเราก็เป็นห่วงอยู่อย่างเงี้ยมันหลายอย่างค่ะที่แบบจะหาคนมาลงตัว
เมื่อกี้ก็เพิ่งมีข่าวเนาะมีข่าว อะไรอินฟลูเอนเซอร์อะไร
เออคนนั้นเขาก็มีลูกแฝดชายหญิงเหมือนกันไม่แน่ใจนะแต่เหมือนจะเป็นลูกแฝด
อืม
แล้วเขาก็จ้างพี่เลี้ยงมาเนี่ยแหละแต่พี่เลี้ยงเขาอาจจะแบบว่า เผลอเลอในบางมุมแบบ
เราก็ไม่ได้ว่าเขาผิดเนาะแต่เพียงแต่ว่าการที่มีใครสักคนน่ะมาเลี้ยงลูกบางทีเราก็ต้องมั่นใจแบบ
อืม
เยอะ พอสมควรที่จะหามา ดูแล
ใช่ ก็คือตอนนี้ อยากจะทำตามคำแนะนำมากๆเลยนะคะแต่ว่าบางอย่างมันก็ทำตามไม่ได้
อืม
ค่ะแต่ก็พยายามจะรักษา สุขภาพตัวเองให้มากที่สุดในแบบที่ทำได้
เอาเป็นว่าสรุปเอาอย่างนี้แล้วกันอัปเดตอาการวันนี้ก็คือหมอให้ออก พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็คือลดแรงของยาแล้วแล้วก็อาการก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็พรุ่งนี้ก็น่าจะได้ออก
ก็เลยคุยกับพี่เหน่งกันว่า ก็ รักษาไปตามอาการนะคะอย่างเช่นเราเลี้ยงลูก หนึ่งก็คือ งานก็ต้องทำเนาะพี่เหน่งก็ต้องทำงานสองคือนมแม่ก็อยากให้กินก็เลยต้องปั๊ม
อืม
บางคนบอกว่าน่าจะให้เข้าเต้าก็เข้าเต้าอยู่ค่ะแต่ว่า เด็กแฝดบางทีเขาเข้าเต้าไม่ตรงเวลากัน
อืม
ก็จะไม่ได้นอนยิ่งไม่ได้นอนไปอีกอะไรอย่างเงี้ย อ่าหนึ่งคืองานก็ต้องทำสอง คือนมแม่ก็อยากจะให้กินทีนี้มันก็จะฟิกเวลาแล้วว่าต้องปั๊มนมตอนไหน
อืม
สามคือลูก ก็อยากจะเลี้ยงให้เต็มที่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่าถ้าสมมุติเราป่วยอย่างเงี้ยเออเราก็รักษาไปตามอาการ
ก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นแหละคุยกันว่า
ใช่ไหมก็คุยกันประมาณนี้
โอเคต้องยอมรับแล้วว่า เราทำไปเรื่อยๆแล้วทีนี้เนี่ย ก็
อะไรมันติดขัดตรงไหนก็แก้ไปตรงนั้นใช่
ติดขัดตรงไหนก็แก้ไปตามนั้นก็แก้ไปตามเวลานั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องไปกังวลอะไรมาก เพราะว่าบางอย่างเรามีข้อจำกัดอยู่
ใช่
เรามองดูแล้วว่าเราไม่สามารถที่จะ perfect ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราพอเจอปุ๊บมีปัญหาเอาแก้ปัญหาแล้วก็ผ่านไป ก็มี แล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาตามนั้นแหละแค่นั้นพอละ
อืม
มันก็ตกผลึกกันอยู่ประมาณนี้แหละ FC นะฮะ
แต่หลักๆแล้วคือเรามีลูกสองคนในเวลาเดียวกันในเรื่องของบางอย่างมันทำไม่ได้นะคะเออ
ต้องยอมรับแล้วว่าเรามีข้อจำกัด
ใช่
ต้องยอมรับตรงนี้แล้วว่าเรามีข้อจำกัด โอเคเมื่อมีข้อจำกัด เราก็ทำให้ได้เท่าที่ข้อจำกัดเรามีก็แค่นั้น
เออก็อย่างเช่นพรุ่งนี้ก็ได้ออกจากโรงพยาบาล
ก็คือได้ออกจากโรงพยาบาล
แล้วก็เอาไปเลี้ยงลูกต่อ
<laughs> ก็คิดก็แค่นั้นแหละแล้วก็วางแผนให้มันเท่าที่ได้แต่ว่า ดีที่สุดได้แค่นั้นก็แค่ไหนก็แค่นั้น
ค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้
พอ <laughs> เอาแค่นี้แหละ จริงๆใน FC เราวางแผนบางอย่างเรามันตันจริงๆนะฮะ วางแผนนู่นนี่นั่นมันตันโอ้อย่างนี้มันติดตรงนั้นตรงนี้ โอเคงั้นมีข้อจำกัดก็คือจบ
เออ
ก็สนุกกับมัน
ก็อยู่ไปแบบวัน
คิดว่าเดือนที่4น่าจะดีขึ้น
ๆป่วยป่วยก็หาหมออะไร
ป่วยก็หาหมอแค่นั้นเอง คิดว่าเดือนที่4 FC แล้วน่าจะโอเค
ค่ะ
ให้น้องเขามีช่วงเวลาจากกิน3ชั่วโมงครั้งกลายเป็น 6-8 ชั่วโมงครั้ง
เอาเป็นว่า อาจจะเพราะเราอาจจะเริ่มมีเวลานอนตอนที่ลูกเริ่มนอนตอนดึกนานขึ้นอ่า
โอเคทีนี้อะไรที่เป็นงานอดิเรกส่วนตัวก็ตัดทิ้งไปได้เลย <laughs> ก็คงตัดออกไปแล้วก็มาดูแลเรื่องลูกแล้วก็งานเขาแค่นั้นเองส่วนเวลาส่วนตัวอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
มีเข้าใจแล้วว่ามันจะน้อยลงไม่มีแล้ว ที่เราจะไปนั่งเอ๊ะว่างๆมานั่งดูนั่นดูนี่หน่อยอะไรเงี้ยมันไม่มีแล้ว
อืม อืม
นะโอเค ครับประมาณนี้นะครับ FC พรุ่งนี้ออกจากบ้านแล้วเอ้ยออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เออ
น้องเมย์ก็ ลุกขึ้นมา
ตื่นมา ปั๊มนมนะคะ
ต้องใช้คำว่าตื่นเพราะว่านอนไปตอน 6 โมงเย็น
ใช่คือเพิ่งย้ายห้องมาใหม่นะคะตอน6 โมงเย็นแล้วก็ พยาบาลบอกให้นอนพักเยอะๆนะอะไรอย่างนี้ก็เลยนอนพักยาวจนตกรอบปั๊มอีกหนึ่งรอบ
เป็นไงบ้างเมย์
อ่า มาโรงพยาบาลวันนี้ก็คือตกรอบปั๊มเยอะมากเลยนะคะ กลัวว่าน้ำนมน่ะจะหาย
อือฮึ
ก็เลยตื่นมาก็เลยต้องรีบปั๊มเลยค่ะ ตอนนี้ร่างกายก็เริ่มฟื้นตัวเยอะแล้วนะคะก็ เดี๋ยวจะเริ่มปั๊มเหมือนเดิม เหมือนรูทีนที่เคยทำที่บ้าน อันนี้ก็ มีตู้เย็นแล้วนะคะ ที่ห้อง
เมื่อกี้ปั๊มไปนานไหมเมย์
ก็รอบละครึ่งชั่วโมงตามปกติ
อ๋อ
ก็เดี๋ยว ใส่ช่องแช่แข็ง พอดีเมย์ซื้อที่ถุงใส่น้ำนมเอาไว้
อืม
แต่ดูถุงแล้วแบบดูจริงจังมากเพราะว่าน้ำนมหดหน่อยนึง น้ำนมหดหน่อยนึงนะคะเพราะว่า รอบปั๊มไม่ได้ปั๊มเหมือนเดิม
อันนี้เขาบอกว่า200มิลลิลิตร
เนาะ
นี่ใส่ได้200มิลลิลิตรใช่ไหม
2 ออนมันกี่
2 ออนก็
60
60
ก็ยังไม่ถึงครึ่ง
อันนี้คือที่ปั๊มเมื่อกี้นะ FC
ใช่
ปั๊มเสร็จเมื่อกี้ ได้ประมาณ1 ออนนะฮะ
ไม่ ต้องสองข้างรวมกัน
อ๋อสองข้างรวมกันก็เป็น2 ออน
ไม่ใช่2 ออนอีกข้างหนึ่งปั๊มได้เยอะกว่า
อ๋อ
ประมาณ2 บวก 1เป็น3 ออน
คือแต่ละครั้งแต่ละข้างนี้ก็จะไม่เท่ากันเนาะ
แล้วแต่รอบ
อืม
ค่ะ
ถ้า3 ออนก็3 ออนก็ประมาณเกือบ100 มิลลิลิตร อ๋อนี่
4 ออนสิ ใช่ไหม
1 ออนมัน29 มิลลิลิตร
หนึ่งออน หนึ่งออน40 มิลลิลิตร
29
เอาทำไมอันนี้มันบอก40อ๋อมันอยู่เหนือเหรอ
อ่าใช่
อ๋อ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อนนะคะ
นี่นะฮะของฝากเต้าแฝด น้องมังกรมิเกล แม่อยู่โรงพยาบาลก็ยังอันนี้
กลับบ้านไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วปกติจะ
ตั้งแต่ตี 3นะ FC
แช่เย็นนิดหน่อย แล้วก็รีบไปเลย น้ำนมหดนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว เมย์ก็คุณหมอไม่ให้กินพวกบำรุงน้ำนม เดี๋ยวเน้นน้ำอุ่นเหมือนเดิมเอาปกติก็ กินน้ำอุ่นนะคะแล้วก็กินทั้งขิง ไอเนี่ยแบบเป็นพวกขิงแล้วก็น้ำอุ่นอยู่แล้ว แต่ก็ที่ว่าเพิ่มไปอ่ะคือ ตัวชาบำรุงน้ำนมเนี่ยแหละ
บำรุงน้ำนมที่เมลว่า ไม่ให้ทานหมายถึงว่ามันจะมีไม่ใช่ว่าทุกตัวนะ FC เราไม่รู้ว่าตัวไหนมันมีผลไง
คือคุณหมอเขาบอกว่า เขาก็ห้ามกินตั้งแต่ก่อนออกพยาบาลเอ้ยก่อนออกโรงพยาบาล ตั้งแต่คลอดแล้วนะคะก็คือ ทั้งหมอแล้ว ก็พยาบาลบอกว่า ไม่ให้ไปต้มรากไม้กินนะอันนั้นคือหนึ่ง แต่คุณหมอของเมย์ที่เมย์ฝากครรภ์อะคือคุณหมอบอกว่า อยากให้กินแค่ พวกแค่น้ำอินทผลัม
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าคือหมอบอกว่า พวกทั่วคือแบบทั่วๆไปอ่ะมันเหมือนกับว่าเราก็ดูแล้วว่ามันไม่มีส่วนผสมอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ ที่มันขับเลือดแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าในแท้จริงแล้วอ่ะ เขาบอกส่วนผสมหมดหรือเปล่าอันนั้นนะคือสิ่งที่คุณหมอ ค่อนข้างจะเป็นห่วงว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้เขียนบางตัว
กังวล
ที่มันอาจจะมีสรรพคุณในการขับเลือดเข้าไปหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณหมอไม่อยากให้ มีการขับเลือดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนั้นก็คือสิ่งที่หมอไม่อยากให้กิน ไม่อยากให้กินผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับเพิ่มน้ำบำรุงน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืมอืม
กลัวว่า ไม่ได้ใส่หมดว่า เขาใส่อะไรลงไปอย่างเงี้ย
เขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดว่าเขาใส่อะไรจริงๆบ้าง
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะ เป็นสูตรสำหรับของเขาอะไรเงี้ยพิเศษของเขาอย่างเงี้ย
อันนั้นที่เป็นคุณหมอเป็นห่วงนะคะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวอันนี้แช่ เย็น ไม่แช่แข็งเลย เดี๋ยวไล่อากาศก่อน โอเค วิธีไล่อากาศนะคะก็จะ บีบนมจากข้างล่างขึ้นมา ลูกจะได้ไม่เหม็นหืน
หมอมีรอยตัดตรงนี้เลยใช่
เขาบอกว่า รอยตัดก็คือ ก็ให้เรานั่นแหละฉีกปุ๊บแล้วเราก็เทจากตรงนี้เข้าไปในขวด
อืม
สำหรับอุ่นนมได้
อืม
ดีนะซื้อเผื่อไว้ ตอนแรกเมย์ว่าจะไม่ซื้อเผื่อเพราะว่ากะว่าจะรอดูว่าน้ำนมมาเยอะก็ค่อยซื้ออะไรอย่างนี้ แล้วเมย์ก็ซื้อเผื่อไว้
ไปเก็บนะ อันนี้ก็ไปเก็บ
มันก็จะเขียนได้ว่าวันไหนวันไหนนะ
อันนี้3 ออนก็ประมาณ100มิลลิลิตรก็โอเคอยู่
รู้สึกอายที่จะบอกปริมาณน้ำนมตัวเองนะคะเพราะว่ายังน้อยอยู่
แช่นะ แช่แข็งใช่ไหม
ใช่
นี่นะแช่แข็ง
วิธีใช้ถุง น้ำนมนะคะ อยู่ข้างหลัง
อืม อ๋อตามนี้
พอดีเมย์ซื้อแบบที่มันเป็น ถุงแบบ ซิปล็อกที่มันไม่ใช่ถุงพลาสติกอะค่ะเป็นแบบฟอยล์ หรือเปล่าใช่ไหมพี่หนิง
ใช่
โอ้เป็นอลูมิเนียมฟอยล์นะคะเพราะว่า เขาบอกกันว่ามันจะช่วยลดการเหม็นหืนของน้ำนมหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะก็เลยอ่ะ มันไม่ได้มีปริมาณเยอะด้วยก็เลยเอามาลองใช้
ลุ้นทดสอบเนาะโอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ ขอเก็บคลิปเพียงแค่นี้นะฮะ
เดี๋ยวจะพักผ่อนแล้วก็
เดี๋ยวจะพักผ่อนละ
ตื่นมาทำ PP กู้น้ำนมคืนอีกรอบหนึ่ง
PP คืออะไรอะ
PP คือมันเป็นการปั๊มนมในลักษณะที่เลียนแบบ การดูดนมของเด็กนะคะปกติในแต่ละรอบจะปั๊มนมครึ่งแค่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้แต่ถ้าทำ
อ๋อ
PP อ่ะเขาเรียกว่าการลอกเลียนแบบการดูดนมของ ของเบบีโดยใช้เครื่องปั๊มนม จะใช้การปั๊มทั้งหมดเวลาทั้งหมดประมาณ1ชั่วโมง
โอ
แต่ว่าไม่ใช่ปั๊มแบบมาราธอนนะคะแบบตลอดไม่นั้นหัวนมเราไม่ไหวเนาะมันก็จะมีช่วงพัก10เบรก10ปั๊ม20เบรก10ปั๊ม10เบรก10แล้วก็ปั๊มอีก10อะไรอย่างเงี้ย
้ กี่ทุ่มนะมันจะเที่ยงคืนแล้วนะ
ก็คือตื่นมาตี 3
ตื่นมาตี 3
ก็ทำก็จะเสร็จประมาณตี 4นิดๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าตอนที่อยู่ที่บ้านที่เมย์ทำนะเมย์ก็ว่ามันได้ผลอยู่นะคะเมย์เริ่มทำ PP ตัวเนี้ยประมาณ2วันติด
อืม
แต่ว่าเมื่อวานอาจจะเป็นวันที่3แล้วคือพอดีว่ามีอาการก่อนก็เลยไม่ได้ทำแต่ถามว่าทำ2วันติดอะน้ำนมมันก็เริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นอยู่
อ่า วันนี้สรุปว่าน้องเมย์ได้น้ำนมประมาณ300มิลลิลิตรนะ ถือว่าเยอะอยู่นะ
รอบแรกกับรอบ2ได้รอบละ4ออน
อ๋อ
ก็8ออน
8 ออนแล้วก็ตัวนี้
แล้วก็บวกอันนี้อีกประมาณ3ออนก็เป็น11ออน
11 ออน
แค่3รอบเพราะว่า มันตกรอบมันกลายเป็นรอบละ6ชั่วโมงเนี่ยปกติมันควรจะ ปั๊มทุก3ชั่วโมง
11 ออนก็ถือว่าเยอะนะ1วัน
พอให้ลูกได้กิน
เป็นภูมิ
ค่ะ
โอเคนะครับ FC
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่
พอ
ลุงป้าแล้วก็ PFC ที่คอมเมนต์มาเป็นห่วงแล้วก็
เช้านี้นะฮะน้องเมย์ก็ ทานข้าวแล้ว จริงๆก็ทานข้าวปกติทุกมื้อนะครับ FC แต่ว่า จะให้ดูว่าน้องเมย์เขาก็ ปกติขึ้นแล้วนะ FC ผมก็จะกลับบ้านแล้วนะฮะอันนี้อาหารน้องเมย์นะฮะเดี๋ยวไปดูอาหาร น้องแฝดนี่โอ้เปิดตู้เย็นไว้พอดีเลย นี่นะฮะ FC ของน้องแฝดนะฮะ มีอยู่2ถุง น้องเมย์ทำ ปั๊ม2รอบนะฮะเมื่อคืน ตอน5 ทุ่มกับตี 3 2รอบได้รอบละประมาณ3ออนนะฮะ ก็100 มิลลิลิตร เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องแฝดทาน นมมาแล้ว ย่าหน่อย ย่าหน่อย อ๋อ มิเกลเป็นไงบ้างลูก แม่เอานมมาให้แล้ว